ให้นำทางเหรอลูก ไปแล้ว อยู่ไหนคะ อยู่มอนซูนไร่องุ่นหัวหินค่ะ ไป ไปชมองุ่นและป้าป้าอุ้มซิเอเวอร์ทูเช่ไร่องุ่นบรรยากาศดีมาก องุ่นยังเล็กอย่าในในปาปาเทคนะแม่นิน มา ยิ้มหน่อย ใส่รองเท้าบูทเหรอ อ่ะไป อ่ะวิ่งไป ไปดูช้างอยู่ไหน วิสวยมากเลยนะคะ อากาศดี อาหารอร่อย มอนซูน ไปทางไหน อ่าน เหรอคะนำไปเลยค่ะ เดี๋ยวก่อน อยู่ในไร่องุ่นใช่ไหมลูก สวยไหมจ๊ะ สวยงาม เซเลโด ตัว le bout น่ะ C'est tombé là-bas. Le bout tombé. Bye. <laughs> Bye. Take care ไม่ดินนะบ๊ายบาย.